นกมันมาทำรังหน้าห้องน้ำพี่อ้อยจะให้ดูไข่นกนะคะทุกคน ไข่นก เห็นไหม ไข่นก ไปทางนี้เลยผักโอ้โห นี่ข้าวเหนียว เหนียวทุเรียน สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้พี่อ้อยก็มาเปิดคลิปถึงที่ร้านอาหารค่ะทุกคน พี่อ้อยมาเปิดคลิปอยู่ที่ร้านอาหารค่ะ ที่ร้านอาหารของลูกพี่อ้อยเองของน้องโอมค่ะทุกคนใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะจ๊ะพี่อ้อยก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า พี่อ้อยก็งานยุ่งช่วงนี้ฝรั่งน้อยค่ะทุกคนพี่อ้อยก็เริ่มจะถ่ายคลิปแล้วค่ะ เริ่มจะถ่ายคลิป ก็วันนี้ก็พี่อ้อยก็ แม่ทำทุเรียน ข้าวเหนียวเหนียวทุเรียน เหนียวทุเรียนเขาเรียกเหนียวทุเรียนค่ะทุกคนใส่น้ำตาล ต้มมันเดือดนี่ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้ว กินด้วยข้าวเหนียว ก็ ส่วนจะให้ดูกับข้าวของวันนี้นะคะทุกคน พี่อ้อยทอดปลา เป็นปลาแซลมอนค่ะทุกคนเป็นลาวท้องปลาแซลมอนค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้พี่อ้อยทอดนะคะทุกคน อันนี้เดแกงค่ะทุกคนแกงส้มปลาแซลมอนค่ะทุกคน แกงส้มปลาแซลมอน แกงส้มเพิ่งแกงสดๆร้อนๆค่ะทุกคน กะทิทุเรียนนะคะทุกคน แม่ทำค่ะทุกคน ทำคนละอย่างกันค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากมายวันนี้แดดออกมากค่ะ แดด พี่อ้อยก็เริ่มจะถ่ายคลิป ได้ อันนี้ก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินด้วย กะทิทุเรียนค่ะทุกคน ข้าวเหนียวนึ่งแล้วนะคะ เสร็จงานมาแล้วจ้าเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จะพาเพื่อนๆเดินเที่ยว นี่ค่ะทุกคนที่พี่อ้อยนอนพี่อ้อยซื้ออ่ะอีเท่มา ประมาณ300 350ค่ะทุกคน นอนดีมากค่ะทุกคน พี่อ้อยก็จะมาให้ดู นกมันมาทำรังหน้าห้องน้ำค่ะทุกคน <laughs> นกมันมาทำรังหน้าห้องน้ำพี่อ้อยจะให้ดูไข่นกนะคะทุกคน ไข่นก เหมือนไข่นกกระทาเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ไข่นกกระทาหรือเปล่าวะไม่ใช่เนาะ ไม่น่าใช่นะคะทุกคนเพื่อนๆ แม่มันไปละ แม่มันไปเนาะมันไป เที่ยวที่อื่นนะแม่มัน ว่างค่ะทุกคนไม่มีลูกค้าเลยวันนี้ อากาศร้อนร้อนร้อนมากเลย เอา ผักกันนะเอาเข้าไปเลย น้องก็มาส่งผักใส่หมวกใส่อะไรอากาศร้อนนะ วางไว้ที่เดิมนั่นแหละแล้วจัดเอง ไปเก็บตังค์ข้างในแล้วก็ได้ ไปทางนี้เลย น้องๆเข้า มาส่งผักค่ะทุกคน ผักโอ้โห มีมะนาว มีเหลือง แตงกวา2 กิโลค่ะทุกคน แตงกวา2 กิโล มะละกอ2 ลูกมะละกอ2 ลูกแล้วก็มีผักบุ้งมีตะไคร้ ผักกาดหอม แพงมากค่ะทุกคนผักกาดหอมครึ่งกิโล ก็มีพริกชี้ฟ้าดอกแดงค่ะทุกคน ก็มีข่า ก็จะเก็บของไว้ในตู้ อากาศร้อนมากค่ะทุกคน ผักบุ้ง เนี่ย พริกสดดอกแดงอันเนี้ย ผักกาดหอม ผักหอมห่อไว้ในตู้นี้ ไว้ใส่ดับหัวจานให้สวยงามค่ะทุกคน นี่เหลือง อันนี้ไว้นี้ อันนี้เดี๋ยวฝาน มะนาว กิโลละ100ค่ะทุกคนมะนาวเนี่ยแพงมาก กิโล100นี่ค่ะทุกคนภาษาใต้เขาเรียกเหนียวเรียนนี่ทุเรียน ทุเรียนเป็นเม็ดเม็ด กะทิกะทิกะทิแนวทุเรียนค่ะทุกคน กะทิแนวทุเรียน นั่งกิน ยุง กลางวันยังมียุงแทรกๆอีกกลางวัน นะทุกคน กินข้าวเหนียว เหนียวทุเรียน หวาน ดีนั่งอยู่ ทุกคน ดีนั่งเล่นโทรศัพท์ ฝรั่งน้อยนะนี่เดนะ เดือนหน้าไม่รู้มีไหมนะเด เดือนหน้าไม่รู้ยังไหม
ไม่แน่ มีรถบ้านนะไปไหนก็ได้ไปบ้าน รถบ้าน
สวยๆทุกคน ถ่ายกล้องไม่ทัน รถบ้านเลยนะ เข้าไปแน่ไปหน้าห้างในย่างท้า
หน้าบ้านหน้า
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเลยเนาะ
เออ
เราก็วิ่งเยอะอันวันเนี้ย เขาตอกเสาเข็มปั้งปังปังอยู่ค่ะทุกคนได้ยินไหม อ้อยวัดในยาง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะทุกคนพี่อ้อยกินเสร็จแล้วค่ะทุกคนพี่อ้อยกินหมดละอิ่มละ หมดละเหลือแต่เม็ดทุเรียนค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายจ้าพี่อ้อยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้าจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะคะติดตาม คลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะค่อยเจอคลิปหน้าจ้า